อดีสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับเกม The Strongest บอกให้หยุดอย่าเพิ่ง
จะสู้หนูไม่ได้เหรอจะสู้กินโยนชูริเกนมาดิ
เดี๋ยวก็โดนนินจา อันหนึ่งคนนี้คนปรับกราฟิก
โยนชูริเกนมา
บอกว่าขอปรับกราฟิกก่อน
โยนให้โยนชูริเกนมา
บอกว่าขอปรับกราฟิกก่อนไง
ก็โยนชูริเคนมาดิ
บอกให้ปรับกราฟิก
ก็โยนชูริเคนมาดิ
ขอปรับกราฟิกก่อน
ก็โยนมาดิ
แป๊บนึง
โยน
ปรับก่อน
โยน
ปรับก่อน
โยน
ใจเย็นนะ
โยน
โอเค
โอ๊ยโยนไม่ทันอ่ะ
บอกให้โยนก็โยนแล้วตู้ผิดอะไรอ่ะ เอาสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราครับเราอยู่กับ The Strongest battlegrounds กับตะวันสุดปวดนะครับที่นานๆทีจะมานะครับปีหนึ่งมาทีนะครับติดเพื่อนมากนะครับคนเด็กคนนี้นะครับ
รู้หลบอย่างเท่อะเป็นไง
อ่านรู้ไหมว่ามีจระเข้ ปาดหน้ายันซูเปอร์แมน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เท่รักอยู่
ไปไหนนะทำอะไร
เฮ้
ไม่หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบเล่นในมือถือเลยอะ
แล้วจะเล่นทำไม ชุงชุง
โอ้ยหนูอยากได้กระตุ้นนะของเลยความเห็นจริงเลย
แค่อยากฟังอะ ได้
อ้าวแกถึงแค่แค่กินเหล้าเดียวเองแกดูสัญญามันไม่รู้ว่าได้ใจใจ
เฮ้ยเราแกล้งพี่เสร็จแล้วนะคะแม่ คลิปไหน
พี่เคนโยนมาอีกรอบโยนมาอีกรอบหนูจะ
ผมผมพูดได้เลยครับคลิปไหนมีตะวันคลิปนั้นมีเสียงกรี๊ด
โยนมาอีกรอบได้เลยเคน โอ้พี่โยนมาช้า
ตู้พี่อะไร
พี่โยนมาช้า โอ้ย พี่เห็นแอนเป็นหน้าฟัน ไม่พี่ไม่โดนได้ไงพี่ พี่ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
ครับเกณฑ์ผมยังไม่หายไปนะครับ เอ้ยไม่ได้ไปแล้วแบบขอโทษที
ว่าน้อง อันนั้นบล็อกไม่ได้ไม่แฟร์
จุดจุดสรุปใจสรุปต่อ
หนูไม่เก่งในโทรศัพท์ไม่แฟร์
หนูก็ไม่เก่งในโทรศัพท์
โอ้ยพี่เก่งจัง โอ้ยพี่ไม่โดนอีกแล้ว
มีแดดเดียว
อ้า
ไว้ตีไม่โดนอีกอะ
อ้าไม่ได้ได้ไง
ไว้ตีไม่โดนอีกอะเออไม่อะ
โอ้ยหนูแรง
ประกาศมันไม่ skill สามที่ก็ที่สมัยก่อนเก่งที่สุดนะครับและเป็น skill ที่กากที่สุด
ไม่รู้ไม่ได้ โอ้ยเมื่อกี้หนูจับได้แล้วหนูแหลกอ่ะ
วิชาแบบคนเก่งครับไอ้ยังเรียนเป็นอะไร
หนูแหลกอ่ะ
จ้า
หนูแหลกหนูแหลกไม่แฟร์หนูแหลก
จึง
แล้วหนูก็ไม่เก่งในโทรศัพท์ด้วยไม่หนูคิด
อาร์ ไอ พี อุ้ยกลายร่างปีศาจมาว่ะ
เออหนูไม่เล่นด้วย โอ้ยหนูตกใจแล้วหนูไม่ปล่อยอ่ะ โอ้ย
ฮึ
หนูกด มันในความกล้าไว้หนูกล้า กล้า
ได้ได้เปิดหมดจริงจังแล้ว
ไว้โอ้โหไว้ easy easy ระวังนะระวัง โอ้ยนะ
ไว้สิฮะไว้สิ
ว่าหนูแหลกอ่ะ ไม่เจอไม่เจอค่ะ
ทุงทุงโซดาป๊อป
ว้า
สุดยอดที่ทุงทุงทุงซาเวอร์
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแล้วไม่โดน ไม่โดนอีกรอบ
ไม่โดนอีกแล้ว ว้า
โหอะไร
สุดยอดที่วีเด็ดจะ
โอ้ย
ปังก็จังหวะนี้ชุบ
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้หนูก็ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่ตีไม่โดนไงเออ โอ้โหอะไรอ่ะทำไมตีไม่
เฮ้ย ตีไม่โดน ชุงชุงว้าย วายโดน
แรก
เอาอย่างนี้ก็หวานดิ
หนูบล็อกไม่ได้อ่ะ
หลาโซดาป๊อป เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เออ
ฮะอะไรหนูแหลกขนาดไหนเนี่ย
ฮะลูกตาของเจ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้คินโชคดีเพราะเมื่อกี้หนู
สุดยอดที่มีแต่เจ้าลากโซเฟียไปไกลๆ
เมื่อกี้คินโชคดีเพราะหนูแหลกเมื่อกี้คินโชคดีเพราะหนูแหลก
ใช่ใช่โชคดี
เอาก็คินก็เห็นว่าหนูแหลกแค่ไหนอะ
จึงจึงจึง ตั้งหลุมศพ อาร์ ไอ พี ให้เฮียที่ตายไปแล้ว
ไม่หยุดหนีดิ
ตั้งหลุมศพ
หยุดหนีดิ หนี เออวิ่งต่อไปเลยวิ่งต่อไปเลย อ้าวทำไมหนูต่อยไม่ได้อะคินโกงแล้วคินโกงเลย
ไม่ได้โกงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปเป็นหลักฐานก็ได้
ทำไมหนูต่อยไม่ได้อะ หยุดหนีดิ
เอาถังขยะไปกินหน่อยมาเพื่อน ใช่ เฮ้ยมันไม่วะ นี่วันนี้นะครับมันจะเป็นวันตายของพวกเรา ฮิงเฮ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 งไม่โดนเอ๊ะ เนี่ยครับดีแบบคนเก่ง
เฮ้ยอยากหนีดิ อืมหยุดหนีแฟน
ไม่เคยรับมือกับคุณเลยเหรอครับ
ไม่นะ
ทุ่งทุ่ง บล็อกผมเหรอบล็อกผมเหรอ
ใช่ว่าคิน น่ารำคาญ
ใช้คำสั่งครับ <laughs> ล่าสุดตะวันใช้คำสั่งเตะผมออกจากเซิร์ฟ เฮ้ย
ว่าคินน่ารำคาญอ่ะ
เกรียนพี่ชายสำเร็จนะครับเอามาวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เกรียนพี่ชาย